สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าตามหารถเก๋งแบรนด์หลักสี่ประตูนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งมาให้พร้อมซิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับราคาถูกๆผ่อนเบาๆมีอยู่จริงนะคะ และตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะเป็น Honda City นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันแปด ตัวท็อปสุดกันไปเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้จริง อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลย สำหรับ Honda City คันนี้นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันแปด นะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะ สาม เส้นแบบนี้เลยนะคะทำมาจากเมทัลลิกสีเทา ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นรถแบรนด์หลักแบรนด์แข็งนะคะ โครงสร้างบอดี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทนทาน มาพร้อมหมายเลขทะเบียน สาม ขอไข่ดอเด็ก เก้าสี่หนึ่งศูนย์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้าย ต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ และด้านล่างนะคะ มีการติดตั้งไฟตัดหมอกจากโรงงานนะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อนะคะ ของตัวรถคันนี้เนี่ย เจ้าของคนเก่าได้มีการเปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็ได้เป็นสีทองนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางนะคะ ดอกยางค่อนข้างลึก สภาพยางยังดีอยู่เลยนะคะ ก็ใช้ไปอีกปี สอง ปีค่อยเปลี่ยนยางได้เลยนะคะ ดอกยางยังลึกๆหนาๆอยู่เลยอ่าแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะน็อตคลิปทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกเป็นแบบระบบไฟฟ้าได้ฝาครอบสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ตกแต่งไฟเลี้ยวที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ ยังมีสัญลักษณ์ของ Honda อยู่แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเป็นของเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลย ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ตัวเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ด้วยเนาะ แล้วก็โคมสามเหลี่ยมด้านข้างของเขานะคะ อยู่ครบ สีของตัวรถเป็นสีดำสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด และตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อด้วย และในส่วนของด้านบนหลังคานะคะ มีการติดตั้งครีบฉลามมาให้แล้วด้วย กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ ส่วนชุดโคมไฟด้านท้ายของโฉมนี้จะเป็นในลักษณะห้าเหลี่ยมนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยวและไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ City นั่นเอง ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Honda อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านขวานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ i วี เทค นั่นเอง แล้วก็ คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียม ด้านหลังก็มีการติดกล้องถอยนะคะ จากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ มาให้ถึงสองจุดเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์เขาก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุด อ่ะ นี่นุ่นเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กัน เห็นไหมคะว่าตัว Honda City เองอ่ะ ถือว่าเป็นรถที่มี body นะคะ ค่อนข้างกว้างเก็บสัมภาระได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะ ใครที่ชอบเดินทางไกลๆสัมภาระเยอะๆนะคะ ก็ Honda City เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลย เปิดมาด้านล่างนะคะ เราจะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ นี่เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ก็มีไว้ติดรถนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรงอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องมีการเช็คก่อนปล่อยรถให้ทุกคันเลย รายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะ ทุกอย่างเนี่ยโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลย เห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันทั้งหมด เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะคะ รับประกันเราไม่นำรถจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมเข้ามาขายอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลย แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายอ่ะเปิดให้ดูกันไปเลย ใกล้ๆเห็นไหมคะว่าตัวน็อตเป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทั้งสองข้าง มาดูฝั่งนี้กันอีกเช่นเคยนะคะนี่ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ตัวน็อตเป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลย สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงเห็นไหมคะว่านี่ขนาดเป็นรถปี สองพันแปด แต่ว่าตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะนี่เม็ดอาร์คโครงสร้างต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้อยู่ครบเลย ขอบยางห้องเก็บสัมภาระก็ไม่มีรอยฉีกขาดด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ ทุกอย่างไม่มีรอยขยับเดิมๆทั้งหมดก็แปลว่าไม่มีการชนหนักไม่มี การเปลี่ยนหรือว่าถอดหรือว่านำไปทำสีนะคะ แล้วก็ถ้าหากห้องเก็บสัมภาระไม่พอนะคะเนี่ยเห็นไหมด้วยกับตัว เอส วี เนี่ยเขาสามารถพับในส่วนของเบาะห้องผู้โดยสารเอนนอนไปด้านหน้าได้เลยนะจะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บของได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะ อ่ะต่อมานะคะเราจะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของภายในนะคะสำหรับภายในเนี่ยเขาจะเป็นคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมเริ่มมาที่แผงประตูด้านในเลยนะคะจะเป็นสีดำตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทาอันนี้จะเป็นในส่วนของมือเปิดด้านในนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของที่พับหูกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้าตัวล็อกกระจกนะคะแล้วก็กระจกทุกบานเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมดแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ ที่ขั้นบันไดมีการติดตั้ง scuff plate ตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยน channel นะคะควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยมีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเอง ถัดมาในส่วนของตัวเลขไมล์นะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะปี สองพันแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า กิโลซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะไม่ได้เขียนไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยมาต่อกันที่คอนโซลกลางจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะอันนี้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะเห็นไหมก็ยังใช้งานได้เป็นปกติระบบแอร์อนาล็อกปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลยและในส่วนของตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะขั้นบันได ถัดมาในส่วนของตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะลายสปอร์ตนะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลยซึ่งการออกแบบเบาะของเขานะคะค่อนข้างที่จะรับกับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ารถเข้ามายังไม่ได้ล้างปรับสภาพนะคะให้ดูความสดของตัวรถกันก่อนเลยคันนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะของเขาก็จะเป็นเบาะนะคะอ่าเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันเลยนะคะมีสาย belt ให้สามเส้นแปลว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะอ่ะเมื่อกี้นุ่นเจอป้ายราคาหน้ารถเห็นไหมคะว่าป้ายราคาหน้ารถเนี่ย ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะเห็นไหมแต่ว่าคลิปนี้ของนุ่นนะคะลูกค้าที่ดูมานุ่นขายเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะใครสนใจรีบติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่หมายเลขหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยอ่ะมาต่อกันที่ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะส่วนเพดานด้านบนสะอาดมากนะคะรอยขีดขูดหรือว่าขูดอันนี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะไปดูกันจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะของตัวรถคันนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยว่าตัวเครื่องยนต์นะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยของรถตัวรถคันนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ก็สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ของเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะคะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบไม่มีการเปลี่ยนเครื่องไม่ผ่านการติดแก๊สมาอย่างแน่นอนทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังได้เลยตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรอันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะเห็นไหมว่าสีเดิมไม่มีรอยถลอกน็อตแก้มโครงสร้างเดิมให้ดูใกล้ๆไปเลยเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะเห็นไหมคะว่าน็อตก็สีเดิมทุกอย่างโครงสร้างเดิมอันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้ก็คืออยู่ครบ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มสีเดิม และน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็สีเดิมนะคะแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะทุกอย่างสภาพดีอยู่ครบเลย และสุดท้ายสติกเกอร์สามจุดก็จะเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สีก็อยู่ครบเลยนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเล่มทะเบียนก็ไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ Honda City สีดำคันนี้นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันแปด นะคะ จากราคาหน้าป้ายตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ลดเหลือเพียง สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ